สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel ก่อนอื่นรถขออาแสดงความยินดีนะคะกับทุกคนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง สามพันห้าร้อย บาทเฟสสองนี้นะคะ ก็หลังจากที่ทุกคนนะคะ สมัครได้รับสิทธิ์แล้วก็ยืนยันแอปเป๋าตังเรียบร้อยนะคะ ก็มีหลายคนนะคะยังสงสัยว่าจะสามารถใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเริ่มได้เมื่อไหร่นะคะ จนถึงเมื่อไหร่เนาะคลิปนี้รถก็ไปเสิร์ชหาข้อมูลนะคะ แล้วก็มาทำคลิปตอบให้ทุกคนได้ฟังนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับเงิน สามพันห้าร้อย บาทโครงการคนละครึ่งเฟสสองนี้นะคะ ก็จะสามารถเริ่มใช้จ่ายเงินได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากทุกคนไม่ใช้จ่ายภายใน สิบสี่ วันนับจากวันถัดไป จากวันที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งรับสิทธิ์ท่านจะถูกตัดสิทธิ์ และไม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้อีก โดยที่เราสามารถนะคะใช้จ่ายเงินได้สูงสุดวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นั่นก็คือเราจะสามารถซื้อสินค้ารวมราคาทั้งหมด สามร้อย บาทนะคะ แล้วรัฐบาลจะออกให้เราครึ่งหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราออกครึ่งหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ โดยที่ร้านค้าเขาจะสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ของเราบนแอปเป๋าตังนะคะ ทุกคนดังนั้นทุกคนจะต้องเติมเงินเข้าที่แอปเป๋าตังเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เพื่อให้พอใช้จ่ายในการสแกนแอปของแต่ละวันค่ะวิธีการใช้จ่ายนะคะ รถก็จะทำคลิปนะคะในคลิปต่อไปเนาะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ